สวัสดีครับเพื่อนๆชาว What the fuck และเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอีเวนต์ใหม่คือตัวละครสุดฮิตมาแล้วครับ เป็นตัวละครสุดฮิตจากเว็บตูนนั่นเองนะครับ ผมก็ติดตามเว็บตูนอยู่นะ อ่านอยู่ อ่า วันนี้ผมจะมาบอกรหัสคูปองครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับ Happy Lucky นะครับ อ่า รหัสของวันนี้คือ X ครับ X R double แปด D O U B L E แปด <laughs> หมื่นครับหมื่นอยู่ อ่า นี่ครับ X D O U B L E แปด X double แปด นะครับ ตกลงจะได้อะไรนะครับ อ๋อ ได้ลูกบาศก์คริสตัลอ่านี่รางวัลล็อกอินฉลองแปดหมื่นไลค์ Facebook Fanpage นะครับ ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่กดแชร์และกดไลค์ <laughs> โอ้ ได้สองหมื่นเอง ลูกบาศก์คริสตัลอันลูกบาศก์เพชรเหรอ หมดอีเวนต์แล้วปะ มันก็เลยให้เพชรเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ อะไรเนี่ย อีเวนต์เล่นคอห้าครั้งแพ็กการ์ดเว็บตูน อืม อืม โอเคครับ เดี๋ยวจะลองมาหากันนะ ที่รู้ผมว่าตัวมีสองตัวที่ดีก็คือนี่ตัวนี้ครับ ตัวแรกนายหัวยุ่งกับอ่าแมวเต้าหู้กับนี่ชูชีพสองตัวนี้ดีแต่สองตัวเนี้ยผมว่า <coughs> ผมว่ามันไม่ดีอ่ะ เพิ่มเงินเริ่มเกมสิบเจ็ด skill ว่าคุกกี้บอกสามก็ดีนะคุกกี้บอกสามอืม แต่ตัวเนี้ยมันไม่ดีเลยไอโอกาสหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะเอ้ยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ได้มาเบิลเท่ากับแต้มที่ทอยครั้งแรกคูณสิบเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนอ่ะ แล้วก็ดู skill ดี ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทได้แค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ควบคุมต่อเจ็ดสิบห้าคืออ่อนมาก <laughs> นี่ครับ สองตัวเนี่ยดี อ่า เดี๋ยวจะมาลองหากันนะ อ่า ถ้าได้ S ครบสี่ตัวก็เอามาแลกครับ ได้สามล้านครับ ถ้าได้ S บวกครบสี่ตัวก็มาแลกหกล้านนะ โอเค เดี๋ยวจะเรามา มาลองทำอีเวนต์ดู เปิดแพ็คหนึ่งกัน ต้องมี A A แล้วก็ A บวกเหรอ ลืม <laughs> ไม่ได้ดู มี A กับ A บวก ตัวที่ผมอยากได้สุดเป็นตัวผู้ชายอะแพ็คการ์ดผมไม่ค่อยมีนะ <laughs> อยากเอา เอา จะได้ไหมเนี่ยตัวผู้ชาย เปิดหาแพ็กการ์ดจะเจอไหมเนี่ย แพ็กก็มีน้อยด้วย ไม่ได้เก็บไว้ <laughs> เอาไปเปิดเล่นหมดแล้ว รู้สึกว่า <laughs> ยังไม่ได้สักอันเลย มาลองเปิดพรีเมียมห้าใบ แสง ไม่มีอะไรเลย อ่า มาแล้ว ไม่ได้ อ่า อันนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับ อืม อ้าว เปิดจนหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้สักใบเลย เอ้า หรือว่าต้องซื้อ <laughs> หรือว่าต้องซื้อถึงจะได้อะ โอ้โห ซื้อดีป่ะเนี่ย รู้สึกไม่กล้าซื้อ เพราะเปิดแพ็กการ์ดมาตั้งเยอะแล้วก็ไม่เห็นได้เลยอะ อืม ไม่กล้าซื้อ มันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ เออ มันได้ยาก มันได้ยากขนาดนั้นเลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันได้ยากนะ เล่นเกม เล่นห้ารอบ แพ็กการ์ดเว็บตูน อืม เดี๋ยวค่อยอัดคลิปที่สองแล้วกัน เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาลองซื้อกันก่อน อ้าว ผิดครับ อ่า เดี๋ยวทำคลิปที่สองอีกนะครับ อืม โห ซื้อแพ็คสามสิบไม่มีเลย แล้วเงาอะไรเงาเอเลียน <laughs> มาทำไม อ้าว เงาเอครับ อ้าว เพชรไม่พอแล้วเหรอ อ้า เซ็งจัง อ้าว แปดสิบ แสง เออ อย่างงี้ดิ A บวก A บวก อือหือ อยากได้ A บวกไออะไรอะ ชูชีพปะ เราจะได้เลย อ้าว เพชรหมด จบ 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 อืม ขอ A บวก A บวก ไม่มีเลย ไม่มีที่เราอยากได้ <laughs> ขาดแค่ A บวกนะ เนี่ย สองตัวนี้ ได้ A บวกมาสองอันนี้ ผมก็จะได้แล้ว แต่คือ <laughs> เพชรหมดนะ หายังไงดี ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ่า เซ็ง แพ็คก็ไม่มี ก็เดี๋ยวจะรีวิวรอบที่สองแล้วกันนะครับ อืม บ๊ายบาย